อ่ะพี่ขี่หมาแล้วนะ
โอ้ยระวังนะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคิดอะไร
เป็นไรเนี่ย เป็นไรบอกก่อน อันเนี้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย กูปิดแล้วผมรู้ว่าพี่โนเกียเป็นอะไร
เป็นอะไรครับเนี่ย
โทโทเขามี Promotion แชร์ภาพคืนกำไรคูณสามเลยพี่
อ๋อ
ต่อที่หนึ่งเพียงคุณซื้อสินค้าจากแบรนด์โททอลณตัวแทนจำหน่ายถ่ายรูปคู่กับสินค้าแล้วแชร์ลงใน Facebook แฮชแท็ก โททอล เครื่องมือช่างคุณภาพจากนั้นครับแท็กชื่อ Facebook ร้านค้าและแท็ก total two dot thailand เปิดเป็นสาธารณะนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ชุดไขควงและถุงผ้าจาก โททอล ไปเลยปิดแล้ว
นี่สวยงามมากเลยนะครับถุงผ้า
พี่อย่าดูนาน
อ๋อ
โนเกียจะขาดใจแล้วเนี่ย
ต่อที่สองแล้วครับ
ต่อที่สองคือร้านค้าที่ลูกค้าแท็กไปหาเนี่ย
ครับ อ๋อ
เขาก็จะได้รับชุดไขควงกับถุงผ้าจากโทโทไปเช่นเดียวกันครับ
โอ้ โอ้แล้วแล้วนี่แจกกี่ชุดครับเนี่ย
แจกไม่จำกัดครับพี่แจกเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยพี่
โอ้ไม่จำกัดเลย อืม โอ้
หรือจนกว่าของจะหมด
ครับ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะพี่คืนกำไรต่อที่สามทางทีมงานโททอลจะคัดภาพถ่ายสวยที่สุดจำนวนสามภาพรางวัลที่หนึ่งเป็นชุดสว่านกระแทกแบตเตอรี่จากโททอล
ครับ ครับ รางวัลที่หนึ่งโททอลสว่านยี่สิบโวลต์รุ่น ที ไอ ดี แอล ไอ สองศูนย์ศูนย์สอง มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทใช้งานได้สามระบบทั้งเจาะปูนเจาะเหล็กขันสกรูมาพร้อมแบตเตอรี่สองก้อน ชุดแท่นชาร์จดอกขันเจาะในกล่องเดียวกันเลยยังมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับมามาเจาะกันเลย
รางวัลที่สอง
ครับ
ชุดเครื่องมือช่างมืออาชีพเจ็ดสิบเจ็ดชิ้น
รางวัลที่สองจะเป็นกระเป๋าเครื่องมือช่างมืออาชีพเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นจากโททอลรุ่น ที เอช เค ที เอช พี สองศูนย์เจ็ดเจ็ดหก มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทมาดูกันเลย ชึบมีทั้งลูกบล็อกก๊อกแก๊กแขวนข้างปากตายค้อนไขควงครีมครบชุดเลยครับ
รางวัลที่สามปั๊มลมมินิสิบสองโวลต์ใช้ภายในรถยนต์
รางวัลที่สามปั๊มลมมินิสิบสองโวลต์โททอลรุ่น ที ที เอ ซี สองห้าศูนย์หก มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้เราสามารถคีบกับแบตเตอรี่เติมลมรถยนต์ยางรถยนต์หรือว่าเราจะเติมเป็นพวกลูกบอลลูกโป่งได้มีไฟฉายในตัวแล้วเรามาเติมลมกันเลย
รางวัลภาพถ่ายสวยสุดไม่เพียงแต่คุณที่จะได้รับร้านค้าที่คุณแท็กชื่อก็จะได้รับรางวัลเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับส่งผลงานเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วประกาศรางวัลภาพถ่ายสวยสุดวันไหนครับเนี่ย
ประกาศรางวัลวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับที่สำคัญนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ทำตามกติกาให้ถูกต้อง
อืม
และเก็บใบเสร็จไว้เพื่อรอให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะครับสรุปจะคุยกับโนเกียรู้เรื่องยังไงฮะ
ยังดิ้นอยู่เลยยังดิ้นอยู่เลย
ใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะครับ ซื้อสินค้าของ TOTAL และส่งภาพเข้ามาด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม
ครับ
ไปเถอะพี่ไปว่าเราเราไปดีกว่าปะ
อืม อืมไปไป ไปไป
ปล่อยมันไป
อืม
เงื่อนไขและกติกาการรับของรางวัลสงวนสิทธิการร่วมกิจกรรมแต่ของรางวัลผู้ที่ทำถูกต้องตามกติกาที่กำหนดไว้เท่านั้น ของรางวัลไม่สามารถแลกเปลี่ยนทอนเป็นเงินสดหรือแลกเป็นของรางวัลอื่นได้ และผู้มีสิทธิ์ได้รับของรางวัลไม่สามารถโอนสิทธิการรับของรางวัลให้ผู้อื่นได้ บริษัทขอสงวนสิทธิในการยกเลิกการมอบของรางวัลให้กับทุกๆท่านที่ทำผิดกติกาไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น บริษัทมีสิทธิเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขข้อกำหนดกติกาและของรางวัลที่มีมูลค่าเท่ากันหรือทดแทนได้ โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า คณะกรรมการมีสิทธิตัดสิทธิผู้โชคดีในการมอบของรางวัล เมื่อทราบว่าผู้โชคดีทำผิดกติกา หลังจากประกาศผลไปแล้ว ผลการตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นอันสิ้นสุด เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด สำหรับร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายของโททอลทางบริษัทจะสรุปจำนวนของรางวัลพร้อมส่งให้กับร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายทุกๆสิ้นเดือน โดยอ้างอิงจากผู้ซื้อที่ทำตามเงื่อนไขและแท็กมาที่มีชื่อร้านของร้านค้าเท่านั้น หากมีข้อสงสัยประการใดกรุณาสอบถามทางผู้แทนฝ่ายขายที่ดูแลท่านขอบคุณครับ
จะพูดเร็วไปไหนเนี่ยหายใจทัน
<laughs>
หายใจทันบ้างไหม